ท่านผู้ชมที่ผ่านทางกันเข้ามาดูด้วยนะครับ อยู่ผม tx class ในเกม Hyper Font ก็นี่เป็นการเล่นเกม Hyper Font ครั้งที่สองใช่ เพราะว่าเล่นครั้งแรกไปแล้ว อัดไปแล้วก็ไม่ได้ผลนะนะมันดูงงๆก็จากเล่นตาแรกมาแล้วก็ฝีมือก็เก่งพอตัว อืม ก็เก่งพอตัวครับน้องๆ ใช่ ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ เย้ เริ่มเลย เฮ้ย ได้เป็นผู้โจมตี ก็เหตุผลที่เหตุผลที่ผมมาเล่นเกมนี้ก็โฆษณาขึ้นบ่อยๆ อุ๊ยแทงนี้ได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้ อันนี้จะนี่ไง กีดขวาง เนี่ยผมก็ลองเล่นในระดับหนึ่งแล้ว ก็เก่งพอตัว ใช่พอตัวเลยแหละผมอ่ะอืม ก็พอตัว เออ สลับด้านได้ไหม เออ อย่างนี้แหละ แทงได้ด้วยว่ะ อยากลองเล่นมีดดู น่าทำคอนเทนต์แบบมีดทั้ง เกมอะไรแบบนี้
My targets go down and stay down.
น่าจะเฟี้ยวน่าดู
Round start.
ซึ่งเกมนี้ก็จะคล้าย
The Star Core.
ๆเอ
Four kills remaining.
อ โอ้ยเล่นยากแท้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Two kills remaining.
มันจะมีตรงไหนวะ
One enemy remaining.
มีไหม ต้องลองใช้มีดเล่นดู
Round win.
อ้าวชนะแล้วเหรอ กันนะก็อ่อนเกิน อ๋อทำอะไรนะ
Get ready.
เนี่ยจับตีครั้งที่สอง ใช้ปืนเลยเดียว ปืนนี้ละกัน ปืนนี้ละกัน อึ๊บเนี่ยดูมีดโชว์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บไปฟอง อยากลองใช้มีดเล่นดูอะ <laughs> มาลองดูกัน เนี่ยเมื่อกี้ก็ยังโหดอ่ะ เออโชว์ออฟเป็นหนึ่งที คิวไปสองตัวครับนอนนอน
Round start.
มา
Four kills remaining.
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งเด้อ ตายหนึ่งเด้อ เฮ้ยโชว์ ยิงไม่โดนเลย
Two kills remaining.
เนี่ยเล่นครั้งแรกก็อย่างเงี้ยแหละ ยิงไม่โดน แต่ดีนะ กระสุนเยอะ
I'm going to deploy it.
เฮ้ยเสียงเท้า อ๋อ ฝั่งนู้นเหรอ เจอละเจอละเอ้ยมีแทงไปหนึ่งทีดี
One enemy remaining. Star Core secured.
ก็มีแทงไปดีครับน้องนอนนี่นอนนอนมีแทงไปดี ไม่มีคนเหรอ โอ้ย ได้
Round win.
เวอร์เดอร์ ปึ๊บแง่
Get ready.
ยัง ก็ยังได้เป็นฝ่ายโจมตีเหมือนเดิม ปืนเลยเดียวนี่แล้วกัน ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าปืนไหน แรง
I've got the Star Core.
อืมเฮ้ยอยากลองใช้ skill ว่ะ เฮ้ย โอ้โห อ๋อปล่อยได้เหรอ อ้าวมันปล่อยไงอ่ะ
Round start.
อันนี้ให้โยนไปใช่ไหม
Blades of Wind.
ตาย อันนี้รู้สึกเหมือนจะสโลว์ศัตรู เฮ้ยไปฝั่งนู้นหมดอะ ไปฝั่งนู้นหมด ทำไม
Two, one enemy remaining.
เออไปฝั่งนู้นหมดทำไม
They're out of range.
มา ช่วยเพื่อนสักนิดหน่อยโอ้
Round win.
เอ้ามันอยู่ไหนอะ <laughs> ต้องใช้เองยังงงๆเองเลย บทบังพินาศาย
Get ready.
เฮ้ยก็เก่งเกิน นะ เฮ้ยมีของที่สร้างน้ำเมจ ฮึบโอ้โหตัวนี้ไม่โกงนะเนี่ย โกงอยู่โกงอยู่ ตัวนี้ก็โกงอยู่ <laughs> เตรียมตัวเลยมันชอบมาทางนี้ นะเล่นบ่อยอย่างเงี้ยแหละไม่ได้บ่อยหรอกครั้งแรก นะเริ่มจำแมปได้ละเริ่มจำแมปได้ละ อืมก็เริ่มจำแมปได้แล้วอ่ะ
Round start.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
My cyclone will engulf you.
เอ้ย โอ้โห เอื้อตาย โง่เองตาเนี้ย ไงจะให้ รูมองไปโอ้โห
Round lost.
ยึดแค่โดนยกตี้
Get ready.
เกินไปแล้ว ตัวนี้ดีกว่า มาดูแล้วมันจะโผล่มาตรงไหน นี่แหละไม่ต้องไกลตรงนี้เลย ตรงนี้เลยไม่ต้องไปไหนไกล โอ้นี่จะเดิน อ๋อมันเดินมาหาเราด้วยนี่หว่า เจ้านี้แหละรอเลยไม่ต้องไปไหนไกล เดี๋ยวมันก็มาหาเราเอง
Round start.
เนี่ยเดินมาละ
I'm going to deploy it.
Four kills remaining.
เฮ้ยชอบชอบใจเย็นนะเอื้อ
Three kills remaining.
ปืนมันชักแม็กอะ ตายเลย เฮ้ยเอาเอาเล่นอะไรกันนี่ โดนเก็บไป หนึ่ง
Round win.
ชนะว่ะ เพื่อนก็เก่งเกิน
Get ready.
อืมผู้โจมตีอีกรอบ ลองใช้ปืนนี้ดูแล้วกัน ปึ๊บ นี่แหละดักจุดนี้แหละไม่ต้องไปดักไกลเลย จุดนี้เลย ถ้าจริงเดินหน้าสักหน่อยก็ได้นะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาเร็วมากเลยอะ ถ้าจริงเราดักฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะ
Round start.
เดี๋ยวก็โผล่มา
Headshot.
ตายหนึ่ง เมื่อกี้เหมือนตรงนี้เมื่อกี้เหมือนตรงนี้เมื่อกี้เหมือนตรงนี้ด้วย ตายสอง
Two kills remaining. One enemy remaining.
ตายสาม
I'm going to deploy it.
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยช็อตหลังมาตั้งนาน
Round win.
ก็ตามมาตั้งนานนะครับน้องๆ อืม
Switch sides next round.
จุดนี้แหละดีละ ดูมีดซะหน่อยอืมอืมเฟี้ยวดีเหมือนกันเฟี้ยวดีเหมือนกัน <laughs> เกมนี้มันก็แบบมาเล่นสนุกสนุกขำๆเนาะเออ skill ก็พอรู้แล้วแต่ยังไม่ได้ใช้ ulti คนดูเลยอะ ตอนนี้ใช้อังกฤษ ulti หน่อยดีกว่า ฮึบ อ่ะ เดี๋ยวรอกัน มันจะโผล่มาตรงนี้แหละ
Round start.
ปล่อยไปเลยไป
Rolls in.
อุ้ยแหลก
Possible.
ปวนตีแล้วแหลกเลยอะ โอ้ ตายเลยอะเฮ้ยแต่อันติเราโดนหลายตัวแน่เลย ใช่ป่าวะ มี ตัวข้างๆอะ
The Star Core has been retrieved.
เอือ ติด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  อืม
Thirty seconds left.
เฮ้ยได้นะเกม Hyper Font เอาฝ่ายตรงข้าม มา
Round win.
M V P at halftime.
อ้าว เอ พี เหรอเฮ้ย
In my experience, there's still plenty of fun ahead.
ไง เอ็ม วีพีไป โอ้โหสิบสามคิวเลยเหรอ
Sides have been switched.
เอ้าไม่มีไฮไลท์เหรออ๋อรอบนี้เราเป็นฝ่ายป้องกันใช่ปะใช่ไหมถ้าเดาไม่ผิดตอนนี้เราน่าจะเป็นฝ่ายป้องกันอืมเดี๋ยวมันก็น่าจะโผล่มาละหรือเราโผล่ไปวะมันต้องมันต้องโผล่มาดิอืมหลักนี่แหละไม่ต้องไปไหนดูเพื่อนยิงยิงกันเข้าไป
Round start.
เดี๋ยวมันก็มาเชื่อผมยังไม่มาหรอ เอ้ย
Two kills remaining.
double kill triple kill ไปดิ triple kill โชว์ไปหนึ่งทีตึ๊สตึ๊สตึ๊สปล่อยไป เลย
I'll cover you.
เออเอ้ย
One enemy remaining. One ally left.
โอ้
Round win.
งงงงเด้องงเด้อทำอะไรงงเด้อผมมาทำอะไรพลิกผัน
Match point.
เก็บยกตี้ไปดิ เอ เค หรอยึดเค เอ เค ด้วยผมจะปวดกับเกมที่มี เอ เค อืมมันมาไงวะตรงนี้ปะตรงนี้จะมีใครมาปะวะ
Round start.
ต้องมีแหละเออ
Two headshot.
เออ headshot ไปดิ
Round win.
เออชนะแปดแล้ว
Victory!
Victory ไง
All according to plan.
เด้ โอ้โหยี่สิบเอ็ดคิวไปดิ อืมนี่เทพสงครามบ้าคลั่ง บ้าคลั่งจริงๆในช็อตไฮไลท์
Four kills remaining.
โอ้โห โอ้โหมันหล่อกูไปละ
Three kills remaining.
นี่อ้าวฝั่งนู้นเหรอ
Four kills remaining.
น่าจะช็อตที่เราไอ้นี่ปะ
Three kills remaining. Two kills remaining. One.
ช็อตไหนวะ ไฮไลท์ไอ้น่าตื่นเต้น มาดูไฮไลท์น่าตื่นเต้นกัน อ่า
Four kills remaining.
แน่นมากไฮไลท์ช็อตตานี้ เอ
Three kills remaining.
อ
Two kills shot.
มาหนึ่งรอบนี่ headshot ไปหนึ่งที ก็ขอขอบคุณที่ท่านผู้ชมที่ผ่านมากันเข้ามาดูด้วยนะกับเกม Hyper Font ก็ถ้าเล่นไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ อาจจะไม่มีการ entertain เพราะว่าเกมนี้มันก็แบบ เหมือนมันแบบมันเล่น entertain ไม่ได้มันต้องจริงจังสักนิดสักหน่อย อืม ก็ขอลาบ๊ายบาย บ๊ายบาย